วัสดีค่ะ วิถีแม่บ้านนะคะ วันนี้ค่ะ อุ้มก็จะทำลาบกุ้งนะคะทำลาบกุ้งกับต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ เดี๋ยวแกะกุ้งก่อนนะคะ อันนี้ซื้อมาจากรถกับข้าวนะคะ ล้างด้วยโซดานะคะ ทำให้กุ้งนะคะ สดค่ะ อร่อยนะคะ เนื้อกรอบค่ะ เนื้อเด้งนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะตุ๋นกระดูกหมูก่อนนะคะ ตุ๋นทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงค่ะ ไคร้นะคะ ข่าค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่รากผักชีค่ะ ใส่กระดูกหมูนะคะ มะเขือเทศนะคะ หอมนะคะ ผ่าใส่ลงไปในต้มค่ะ ต้มแซ่บนะคะ วันนี้มีเป็นหัวหอมแขกนะคะ ก็เลยใส่ทีเดียวเลยค่ะ ผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะ 3 อย่างค่ะ หั่นพร้อมกันเลยนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะเติมน้ำค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่คนอร์ครึ่งก้อนค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอมนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ ใส่พริกนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ข้าวคั่วนิดนึงนะคะ ทำน้ำยำนะคะ น้ำลาบนะคะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสนะคะ ลืมไปนะคะ จะใส่พริกซะเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆกินไม่ได้นะคะ ใส่มะนาวค่ะ ข้าวคั่วใส่เยอะๆเลยค่ะ หอมแดงนะคะ อันนี้ก็ใส่เยอะๆเหมือนกันค่ะ พริกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวทำให้เด็กก่อนค่ะ อันนี้ของเด็กนะคะ ก็ใส่พริกป่นค่ะ ใส่ลงไป
คุณแม่ครับ แม่ครับ
ครับผม
คุณมีเงินเท่าไหร่ คุณมีทรัพย์สินเท่าไหร่กันในอีก3
1 2 3
1 0 สวัสดีครับกินข้าวกินครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินข้าวกันนะคะ ได้กระเทียมค่ะ มากินกับลาบนะคะ เอาเลยลูก กินเลย
เอา
เอาข้าวเหนียว
แง่ข้าวเหนียวมือ
แม่ วันนี้แม่นึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเก่านะคะ
ข้าวเหนียวเวอร์ชันไหนนั่นแหละ
ค่ะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวใหม่
แต่คือข้าวเหนียวเวอร์ชันเก่า
อ้าว นุ่มๆ เอากิน
โอ้ยนึกแบบจุ้มเหม่งมีอะไรแทบติดตูด้ผมเลยอะ
โอ ย กินเลย กินเลย
คือมันติดตูดผมจริงอะ
แกะกระเทียมก่อนนะคะ อุ้ย เอาไม่ออก มือเลยลูก มือหยิบก้านไอ้นี่มันเลย นั่นแหละ หยิบใส่ปากเลยลูก
จะไปกินมาเลยหัว
เอาไม่ชอบหัว วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ใช่ครับ
นะ
เฮ้ยใครแต่ใครที่มือไม่สะอาดอย่าทำตามนะครับ
นะ <laughs> น้ำแกง ต้มแซ่บกระดูกหมู เอาอะไรลูก
เออให้นะ
เปื่อยๆเลย แม่ต้มมาแบบ เริ่มร้อนแล้วค่ะ ตรงรังสิตตรงนี้เนาะ ร้อนไหมไปโรงเรียนร้อนไหม
ร้อน
แต่ว่าผมไม่
หืม
ร้อนไม่
ไม่ร้อน หมูนุ่มมาก
นุ่มไหม
กัดทีเดียวกัน
กระดูกอะไม่ต้องกระดูกอ่ะวางไว้ข้างหนู ข้างล่าง เออ เอากระดูกใส่ไว้ นี่สาระแหน่น้องตินเคยกินเปล่ากินกับลาบ
เคยกิน สาระแหน่เคยกินแต่ว่ากินกับลาบเนี่ยไม่เคย
ลองเลยลาบกุ้งแม่ลวกแล้ว
เขาต้นหอมอ่ะ
น้ำเนี่ย
ต้นหอมเหรอลูก ให้แม่ฉีกไหมหรือว่าจะกินทั้งอย่างนี้
อร่อย
แบบไหนก็ได้ อร่อย
ฉีกทีละใบก็อร่อย กินทั้งต้นก็ได้อ่ะไป <laughs> เผ็ดไหม ถ้าชอบเผ็ดๆกินอันนี้ได้นะ
เราจะกินข้าวก้อนอย่างนี้เลยนะครับ
อือหือ แตงกวาไหม ซดแบบมีเสียงไม่ได้นะคะ มันขึ้นจมูกค่ะ เห็นไหมน้องตินไม่กินกุ้งนะคะ เขาไม่ค่อยชอบกินกุ้งค่ะ ถ้ากินก็น้อยนะคะ ไม่กินเยอะ
แม่ก็ไม่ชอบยังไง ไม่ชอบเลยอ่ะ
ทำไมไม่ชอบอ่ะ
ไม่รู้ก็เป็น
เทียมนะคะ
ดุดัน อร่อยแบบอร่อยสุดๆแบบดุดันนะคะแม่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ